ไก่มีสุขอัปเดตสร้างสถานปฏิบัติธรรมบนที่ดินที่ถวายเกือบ ยี่สิบ ไร่ หลังจากไก่มีสุขคุณดิลกชัยพัฒน์อดีตผู้ประกาศข่าวคนดังและครอบครัวได้ถวายที่ดินเกือบ ยี่สิบ ไร่ เพื่อสร้างที่พำนักสงฆ์แด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยบอกกล่าวเรื่องราวดีๆผ่านอินสตาแกรมไปเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วด้วยข้อความว่าพื้นที่เกือบ ยี่สิบ ไร่ของมีสุขแลนด์ที่ดินรูปตัวแอลข้าพเจ้านางสาวมีสุขแจ้งมีสุขและครอบครัวประกอบด้วยพ่อทวีแม่มุกดาสามีคุณคิมลูกสาวนามรูปพี่ชายพี่สะใภ้หลานสาวพอดีและพลอยพัดน้องสาวน้องเขยขอตั้งจิตอันบริสุทธิ์ถวายที่ดินปลูกต้นไม้พันไม้และจัดแลนด์สเคปเพื่อสร้างที่พำนักสงฆ์แด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งนี้รวมถึงหลวงปู่คลาดท่านเจ้าคุณเมธีวชิโรดมและพระป่าสายหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวได้จำวัดณที่แห่งนี้เพื่อนำพาให้เหล่าอุบาสกอุบาสิกาผู้มีใจปฏิบัติได้มาฟังธรรมและปฏิบัติโดยทั่วกันนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปบันทึก ยี่สิบสอง เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก แฮชแท็ก มีสุขแลนด์ แฮชแท็ก ถวายที่ดิน แฮชแท็ก เพื่อเป็นสถานที่สัปปายะ แฮชแท็ก ที่ดินสวนแอลตั้งทั้งหมด ล่าสุดเจ้าตัวออกมาโพสต์อัปเดตความคืบหน้าการก่อสร้าง ด้วยภาพและคลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยแคปชั่นว่าหลังจาก clearing ที่เปล่าแล้ว ตอนนี้ปรับที่แบ่งสัดส่วน เพื่อก่อสร้างเรียบร้อย วางแนวทางเดินรถ บ่อน้ำ และทางน้ำไหล งานต่อไปเจาะบ่อบาดาล สัปดาห์หน้าเตรียมก่อสร้างกุฏิหลวงปู่ พระเถระ พระอาจารย์ววชิระเมธี สาธุ สาธุ สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญต่อเงินทุกบาทที่โอนเข้ามาร่วมสร้างอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ